อันนี้จะเป็นบ้านมะพร้าวนะคะ บ้านมะพร้าวใบละแปดสิบบาท นี่เด็กๆของพี่สโนก็จะมีทุกหลังเลยเขาชอบนอน ชอบนอน แล้วก็พี่สโนเลือกมาที่มันเป็นปากกว้างนะ เลือกที่ปากกว้างๆคือเราสามารถล้วงเขาออกมาได้ง่ายๆเลย เขาชอบนอนมาก เอ่อ อีก อีกหลังนึง อีกกรงนึงก็สิบ สิบตัวมั้ง ก็นอนยัดกันอยู่ข้างในอ่ะ กว้างมากแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปได้ง่าย ทำความสะอาดง่าย ทนด้วย เพราะข้างล่างมันมีรูเห็นไหม ทำความสะอาดง่าย ไม่ทำให้เขา ไม่ทำให้ตัวเขาเหม็นนะ เพราะว่าเวลาเขาฉี่ก็ฉี่ลงข้างล่าง แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่กันเยอะหลายตัวเขาก็ออกมาฉี่ข้างนอกนะ ออก ออกมาฉี่ข้างนอกที่นอนนะ เขาจะไม่ฉี่ใส่ในที่นอน แต่ที่บ้านวิษณุคือเขาที่เขาฉี่ใส่กันเพราะว่าตัวข้างล่างอ่ะ ออกไม่ได้โดนทับ เขาก็เลยฉี่ ฉี่อึใส่กันในนั้นอ่ะ มันก็ระบายอากาศไม่เหม็นไม่อับชื้น ล้างทำความสะอาดง่าย มีสักสองใบเอาไว้เปลี่ยนก็ดีนะ นี่ ทุกกรงต้องมี นู่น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 เน่าอยู่ข้างใน เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรงให้อยู่ เดี๋ยวจะล้างกรงพี่สโนซื้อกรงมา เอามาเปลี่ยนให้เขา นี่ซื้อกรงมาใหม่เอามาเปลี่ยนให้เขา เปลี่ยนให้กระรอกด้วย อันนี้ เอามาทีเออมันมีไม่เยอะนะ ของมันหมดนะ ได้วันนี้มาแค่สิบใบ สั่งเขาไปอีกละ สั่งเพิ่มไปแล้ว เพราะพี่สโนก็ให้เด็กที่บ้านด้วย เอาไว้เปลี่ยนให้เด็กที่บ้านกรงละสองอัน เพราะต้องเปลี่ยนสลับเวลาเอาอันไหนไปล้าง แล้วก็อีกใบหนึ่งยังไม่แห้งก็เอาอีกใบหนึ่งที่มีสำรองมาใส่ จะได้สลับกัน แล้วก็ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำใบละหกสิบบาทนะ มีสีชมพูกับสีเขียว พี่สโนเอามา เอามาตุนไว้ยี่สิบใบ แต่อีกสิบใบอยู่ในกล่อง ขี้เกียจไปเอา แล้วก็จะใส่แบบนี้ไปให้นะ หนึ่งอัน หนึ่งขวดน้ำหนึ่งขวดใส่แบบนี้ไปให้ แล้วก็อันนี้บ้านให้ชูก้าเขาไว้นอน อันนี้ นี่ มีไส้ด้วย นี่ เห็นไหม มีไส้หมอนให้ด้วย เอาไปซักได้ทั้งอันเลย หรือถ้า หรือว่าหลังตรงเนี้ยไม่เปื้อนใช่ไหมก็ เอาแค่นี้ไปซักก่อนก็ได้ ถ้าอันนี้เปื้อนแค่อันนี้นะ หรือจะซักทั้งหมดเลยก็ได้นะ แล้วแต่ลายนะคะ ลายแล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะมีลายไหน หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทอันเนี้ย ก็ขนาดก็ใหญ่พอสมควร โอ้ย กระรอก กระรอกชูก้าอยู่ได้สบายอะ ขนาด ขนาดบ้านมะพร้าวแค่เนี้ย อยู่กันไปสิบตัวคิดดูแล้วอันนี้เดี๋ยวโอ้ยยัดกันสบายเลย เมื่อกี้เก้าเก้า เกาอยู่นอนทำความสะอาดอยู่แต่งตัวอยู่โอ้โหหล่อ หล่อจัดเลยเนี่ย แต่งตัวอยู่แต่งตัวอยู่ในบ้านมะพร้าวนี่นอนเต็มๆเลยจ้า บ้านมะพร้าวดีนะทำความสะอาดง่าย มีรูระบายที่ตูด ชอบชอบเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้นะ เน่าแล้วเนี่ยเปียกแฉะหมดแล้วเนี่ย